ทำไมรีตัวแล้วก็รีตัวมาแล้วมันกดยันไม่ติดอีกละ
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ
อ๋อไม่ใช่
อ้าว
แต่นะ
แล้วหมอไม่คิวเหรอจับใจ
หมอให้ไม่อยู่
นักจับใจ
ระเบิดที่ตัว
เบรก
โอ้โดน
ร้อนกู
โอ้โห ปั้นฟรีจัด
เออ กำลังหารามาอยู่
เอ้า
อืม ไม่ได้เลย เฮียใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เอาปั้นก่อนเอาปั้นก่อน
ครับผมยังไม่ถึงปั้นเลยตายละ ดามันยิงอยู่
สวย
โอ้ นี่เราดีจังว่าเชอร์เบตขึ้น โอ้โห
อะไรรับ โอ้โห มันล่อกูแล้ว
โดนอะไรอ๋อโดนเยี่ยหันข้างหลังเหรอ
พวกลืมอะไรหรือเปล่าวะ
เฮ้ยแล้วตรงกลางเราหายไปไหนหมดอ่ะ
นั่นดิ
นั่นนะครับผมเกิดบ้าน
ลบแดงไหมครับ
โอ้
โอ้เหี้ย หันเยอะจัด
หมอเด้งออโต้นะพี่
มาครับ
โอ้โห
โอ้ย
กินปล่อยเลยเอาเล่นเลย
ไม่มีวิ่งเลย
ปั้นว่าง
โอ้โหเฮียดาเมจกูขึ้นก่อน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยยิงโอ้
ดามาในบ้านเรา
พังหมดแล้ว
เคลียร์บ้านหน่อย
พังหมดว่ะ
อื้อหือ
โอ้ทอน
โอ้โหบ้านบึ้มเลย
โอ้โห หน้าบ้านเราเต็มเลย โอ้ยโดนล้ม
โอ้ยฉันไม่ต้อง
เข้าบ้านติ
ถูกละ ไปออกเล่นนอก บ้านเกิด
ปั้นเกิดอะไรเห็นไหม
อืม
โอ้เหี้ยแกไม่ได้ กลับมาเฮ้ยดาวมาทีนะ
เห็นแล้ว ไอ้เหี้ย โดนหนิงจิ้มทีเดียวเลยวะไอ้สัตว์ โอ้ย
โอ้เหี้ยสะท้อน
สะท้อนพร้อมพี่เลย แล้วปานไม่งออกพร้อมพี่การสะท้อน กาโมวิ่งกาโม
กระโมวิ่งแก้แล้วกระโมวิ่ง
เออวิ่ง
เหี้ยมันเยอะที่ผ่าน
โอ้โหเหี้ยหันกวางโคตรเยอะในบ้าน
ไม่น่าช่วยแค่นี้เลย ไปไหนจ้า แบงค์วิ่งแบงค์
<laughs> ขาสั้นหรือเปล่าช่วงเนี้ย
โอ้แดงหมดนี่หว่า
ดามาดามา
กึ่งไว้กึ่งไว้กึ่งตรงนั้นแหละกึ่งไว้
โอ้โห16,000เกือบถึงหน้าแล้วดามาแม่ง แคนเซิลสกิลรัวๆไม่ถึง ตั้งเกิด
หมอกแดงออโต้นะพี่
ได้ผมได้ดาวมาอยู่
เคลียร์บ้านหน่อย
โอ้ยเฮียสวยกิด
นี่แต่จะรอดเรา
สวยกิด โอ้โหเฮียเอ้ยวิ่งทะลุเลย
พังหมดพี่
พังหมดพังหมดพังหมดเกิดบ้านเคลียร์บ้านแต้มมา
เคลียร์เดี๋ยว
หมอนอกว่ะ
แล้ว
ไม่บ้านมีแค่ตัวเดียว
ผมเกิดหมอนอกมาแล้ว
โอ้ยเฮียสะท้อน
หมดไหม
เดินหมอบ้านนี้
หมอเพิ่งตาย เกิดเคลียร์เลย
ในบ้านเชลเบียดอะไรเต็มเลย
โอ้ยเชอร์เบตต้องเต็มเลยว่ะ
เกิดหมอบ้านใช่ไหม โอ้ไม่ได้ไอ้บ้านเต็ม
อืม
ยืนกลางเอานะชาวแดงอะ
ให้เคลียร์บ้านนี้
ก็หมอตุ๊ก
เอามาแล้วพี่เอามาแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นโน่แล้วกันมันไม่ยอมตีว่ะ
ไอ้เหี้ย 100 ซีซี
บ้านเราแตกยังวะแตกละ
เดี๋ยวแก้หมอกูหมด
ยัง
หน้าบ้านเต็มเลย ไป
ตีปั้นอยู่ตีปั้นอยู่ แต้มห่างไม่มาหรอก
ตีปั้นจนตายแล้ว
นี่แดงอ่ะบ้านแตก
มามาปั้นมา
รีบเกิดหมอรีบทำแดงเลย
พันสัก
ออก
ไม่มีถ้าวิ่งเลย เคตาย
ตายไปดิเหี้ยเท่
อกวิ่ง
พลิกแข็งพลิก
สวย
พลิกแข็งพลิก
เท่หรือขี้
ไอ้สัตว์เอ้ยแข็งไม่ออก
เท่หรือขี้เท่หรือขี้
ไอ้ดาบตัวนี้แม่งกุมตีผมแปดรอบกูงงเลยแม่งอมตะโอ้ยมา
โอ้
สวยมากกิจแจ๋ว
แล้ว พิษแม่งมีลูกเดียวเมื่อกี้ดูดไม่ทัน
ถึงช้า
โอ้ ร้อน พี่ไม้วิ่งพี่ไม้
อะไรวะพี่
โอ้ยยังไม่ทันหรอก ปั้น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 
ตาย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 คู่ครับ
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ไม่ถึงเหรอไม่ถึงก็ตายไอ้สัตว์
ไอ้เฮฮันแม่งนี่ไม่เลย
หมอไม่ต้องรีบเกิดนะถ้าผ่านแล้วอะ แต้มมาแล้วแต้มมาแล้ว โซน คุมปั้นมันให้ได้อะ
สวยงามโม
โอ้
ขี้
โอ้ยเหี้ยไม่ติด
ยิงหน่อยคิดแล้ว โอ้ สหายหมดแล้ว
ปั้นเต็มเลย
สวยกิดสวยกิด
นี่ ขาดนินพี่
กลางเกิด
เหมือนเดิม
เฮ้ยไอ้ปิ๊กแกพี่ที
มาดิ
ปั้นปั้น
คิดให้แล้วเนี่ยขอยิง
ไม่ติดตายเลยวะ
ปั้นเกิดปั้นเกิด
โอ้ยอย่าลุมดิโหยเท่โหย
ปั้นมันน่ะตีปั้นมันหน่อยตรงปั้นมันน่ะ
ให้ตีปั้นอย่างดีเฮ้ย
ตีอยู่ตีอยู่
อู้ดำ
สวย
มาผมมาละ
ปั้นมาปั้น
มันแตกมันแตก
ไอ้ปิ๊กพี่แกแล้วปิ๊กชนไว้มึงชนไว้ มึงชนไว้ไม่ต้องกลัวกูอยู่แผงหลังอะ
เออ
หมอไม่ต้องหมอเกินออโต้ แต้มมาแล้วแต้มมานำแล้ว
เพี้ยติด
ตรงนั้น
โหกินเท้าไปหน่อย
เฮ้ย
ที่แดงหมดนะ
นินพิษไม่ได้เดี๋ยว
แดงนะ
ดังหมดดังหมด
แดงหมดหมอเกิดขวามา
สวย
เอาที่เราเอาหมอเกิดขวาได้ปะ
ไอ้ปั้นเกิด
มีเคอยู่ในบ้านมีเคอยู่ในบ้าน
แค่ตีไหนแค่ตีไหนปั้นเกิดขวา ไอ้หลังมา สวยดิ
เคเคลียร์เคเคลียร์ ตีเราเกิดขวาหน่อยตีเราเกิดขวา
เฮ้ยหมอด่วนเลย
ฝั่งนู้นหมอมันเยอะ
ไม่ช่วยปั้นหน่อยช่วยปั้นหน่อยครับช่วยปั้นหน่อย
นินไปช่วยตีปั้นหน่อย
มันคุมปั้นอยู่นะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงใกล้แดงแล้ว
มันรู้ว่าเราจะได้ปั้นเนี่ย มันก็เลยแม่งมากันปั้นไว้เต็มเลย5-6 ตัวเลย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดพิษแล้ว พิษต้องปั้นละ
แม่ทัพไม่แดง
กระโมกแกแล้ว
เราช่วยหน่อยเราช่วยหน่อย
ยิง
โอ้โหได้ตัวเดียว
แก้โดนไปสองรอบ
หน้าปั้นเราแล้วครับเต็มเลยครับหน้าปั้นเรา
ไอ้ฟิกวิ่งฟิก ออกไปเล่นนอกออกไปเล่นนอกปล่อยแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยเท่าแดงแล้วอ่ะ2 นาที2 นาที
เปิดมาจะมา
ปล่อยบ้านแตกเลย
ตีปั้นก่อนตีปั้นก่อน
ตีปั้นตีปั้นพอตีปั้นเสร็จแล้วไปตัวปั้นมัน
ไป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 
เห็นดาวมา
ไปไปไป
ขอสักตัวหน่อยเถอะขอสักตัวหน่อยขอสักตัวหน่อย
ยิงปั้นมันยิงตรงปั้นมัน
โอ้ยไม่ได้
สวยสวย
ไอ้ดิตันเฮดตัวนึง
เออสะท้อน
ปั้นมัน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 
ยิงทะลุ
ปั้นมันปั้นมัน แก้พี่ลังแก้พี่ลัง
คนละรุ่นในหนู
หมดยังหมด
คนละรุ่นในหนู
ลิตเติ้ลลิตเติ้ลลิตเติ้ล
คุมปั้นคุมปั้นคุมปั้น
ปั้นเรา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 เกิดปั้นเราเกิดปั้นเราเกิด
ตีปั้น ตีปั้นแม่แตกแตกเกิดแล้วนะใกล้จบแล้ว
สวยไอ้หลามตายลิตเติ้ลยิงหน่อยยิงหน่อยพี่แล้วยิงหน่อยสวยแตกหมดแตกหมดแตกหมดไอ้ร้อยร้อย
สวย
ดาวมาเห็นดาวมาแล้วคุณไม่มีวิ่งไม่มีวิ่งดาวมาน่ะ
ปั้นมันปั้นมัน
เรียบร้อยตายตายนะ
ครับ
เก็บ
แตกแตกแตก
นำเยอะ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 
ไอ้เหี้ย
ลิตเติ้ลลิตเติ้ลยิงหน่อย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 ยิงแล้วยิงแล้ว
แตกอยู่แตกอยู่หมด
สวย
หมอไม่ต้องเกิดแล้วหมอต้องเกิดแล้ว
กาโมดูหน่อยขอดูหน่อยกาโมขอดูหน่อย
เหี้ย
ไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลาม
ปั้นคุมปั้น
มา โดนคูณ
ปั้นมันปั้นมัน
มันมันมัน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับวิ่ง
ดาวมันตายดาวมันตายดาวมันตาย
ที่นูอย่างเดียวเลย หมอไม่เกิดแล้ว
สวย
ให้ดอกแยกมันโดนตาย
ไอเอ็มเอสพีแม่งมาตุยตูดกู
โอ้ไม่น่าช่วยเหี้ยได้เลย โอ้ย
เออ
เอ๊
ชนะไป1,000
เดียว
ที่มัน
โอ้โหผมเกือบติดลำดับอ่ะ